สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเม่าคับนะครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมครับจะมาด้วยกันทั้งหมด 3 ตัวนะครับ หุ้นทั้งหมด 3 ตัวเนาะ ก็จะเป็น TC แล้วก็เป็น J แล้วก็ KIAT นะครับผมก็ห่างหายไปนาน 2 วันแล้ว ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ทำคลิปเพราะหุ้นมันแรงเกินไป นะครับผมมาแรงเกินนะครับ ก็เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆนักลงทุนพอจะ ได้กำไรจากชุดนี้หรือยังนะครับผมก็ ก่อนอื่นก็ขอฝากช่อง After Doi ก่อนเลยนะครับผมพื้นฐานการเล่นหุ้นและการวิเคราะห์หุ้นนะครับผม นะก็จะประมาณนี้ก็อย่าลืมตามเพจ After Mao นะครับเพื่อนนักลงทุนเหมือนกันนะครับมาตัวแรกเลยนะครับกับ TC นะครับ TC ที่ผมเห็นวันนี้ผมแซงแกนหุ้นมาแล้วก็เห็นความสวยงามของเขา ดูนะครับ Time Frame เนี่ย Time Frame มันเนี่ยโอ้โห สวยมากเลยนะ สวยจริงๆนะครับ Time Frame มันนะ ดูโรเขา นี่หลุดนะตอนโควิดนะแต่ถามว่าเขามาเงี้ยสวยเลย นะครับผมก่อนที่เขาจะลากลงมา ปึ๊บเบรกปึ๊บขึ้นไปแรงเลย นะครับชุดนี้ผมก็ว่าน่าจะเป็นชุดที่สำคัญเลย นะครับย่อลงมาแล้วนะครับเรามาตีแนวรับแนวต้านกันใน time frame มันกันก่อนนะครับ หลายๆคนทำไมผมต้องดูหลายๆ time frame ผมเน้นเล่นหุ้นอยากให้ถือระยะยาวนิดนึงนะครับไม่ได้เน้นให้เข้าเร็วออกเร็ว นะ มันก็ดีครับสำหรับบางคนเขาอาจจะถนัดแบบนั้นแต่ผมถนัดแบบ ในสายแบบ ที่แบบว่าคือบางคนไม่มีเวลามานั่งเฝ้าจอเนาะมันก็อาจจะ คัดไม่มีโปรแกรมที่ดีก็อาจจะ ติดดอยได้นะครับถ้าเล่นหุ้นซิ่งนะ ก็แล้วแต่แนวทางใครแนวทาง ของแต่ละคนเนาะของผมก็จะเป็นแนวหา ถือหน่อยหามูลค่านิดนึง นะครับสวยๆนะตัวนี้นะดูครับ time frame เป็นไงครับ นะเริ่มย่อลงมาแล้ว พอเริ่มย่อนี่ก็เป็นจังหวะของเราที่เราจะรอรับนะครับผม สำหรับผมเนี่ยผมก็ว่าน่าจะรอรับพอสมควรนะจากพฤติกรรมของเขานะในการขึ้นไปแล้วก็ย่อลงมาแต่ยังมันก็ย่อไม่สุด นะครับน่าจะอยู่ในกรอบนี้ ในความคิดผม5ประมาณเนี้ย เดี๋ยว เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน 5บาท30น่าจะสวยแล้วนะตัวนี้นะ ใน time frame week นะครับ RSI เขาก็อยู่ในโซนของกลางๆเนาะส่วน AMCD ก็ มีการตัดลงมาแล้วน่าเป็นการทำย่อก่อนนะครับก่อนที่เขาจะไปนะ time frame มันก็อยู่ RSI ก็อยู่ที่ 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับผมเรามาดู time frame day ดีกว่า นะครับลักษณะเขาเป็นยังไงนะครับใน time frame day นะ ใน time frame day ของผมก็จะ ต้องไล่ภาพกว้างก่อนนะสำหรับผมผมจะได้ภาพกว้างแล้วค่อยมาย่อยๆๆนะครับผมไม่ได้ใช้เทคนิคอะไรเยอะนะครับผมใช้เทคนิคแนวรับแนวต้านก็เพียงพอสำหรับ การถือหุ้นไว้สักตัว2ตัวนะไม่ได้แบบ โอ้โหชัดเจนเลย แนวรับ 5.3 เดี๋ยวขอดูมีแกปไหมมีแกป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 ข้างล่างข้างล่างไม่มี นะครับ ชัดและ เริ่มชัดขึ้นแล้วตัวนี้น่าอีกสักหน่อยนะ ผมว่าน่าจะย่อลงมาอีกสักหน่อยก่อนนะตัวนี้นะ ในความคิดผมนะเพราะว่า ด้วยนะครับ เริ่มต่ำลงเรื่อยๆแล้วไฮ ตัวนี้ก็เริ่มมาแล้ว เริ่มต่ำลงเรื่อยๆอาจจะขึ้นบางนี้นี่ก็ลงมานะทดสอบช่วงนี้แหละผมว่าน่าจะไม่เกินช่วงนี้ นะครับ น่าจะไม่หลุดช่วงนี้นะในความคิดผมนะผมขอตีแนวรับ อีกแนวหนึ่งถ้าคุณจะเล่นในช่วงนี้คุณก็ลองเล่นดู5บาท70นะครับ ถ้าแนวรับมันน่าจะลงมาไม่ต่ำกว่านี้ นี่5บาท40ประมาณนี้ ส่วนต้านเนี่ยผมว่าเขาน่าทำประมาณนี้ก่อน นะในความคิดผมนะเนี่ย RS MACD นี่นะอยู่ในโซนล่างนะเดี๋ยวรอสักพักหนึ่งนะผมว่าเขาน่าจะมาอยู่นะตัวนี้นะจากการที่เขาย่อมาแล้ว time frame week เรามาดู time frame week กันอีกทีหนึ่ง นะเป็นไง ย่อสวยเลยนะครับสวยงามในการย่อเขาก็ย่อประมาณนี้แหละ นะครับไม่น่าจะลึกลงไปถึง5บาท30แล้วน่าจะอยู่ในโซนนี้นะครับ5บาท30จริงๆถือว่าถือ5บาทมันก็ถือได้ถึงได้นะเพราะด้วยแนวรับของเขาที่มันจะเป็นโลเนี้ย มันก็น่าจะไม่ควรที่จะหลุดตรงนี้ให้มันเสียทรงนะถ้า5บาทนี่ สวยไหมโอ้โหมันก็พอดีกับแนวรับพอดี นะครับก็ในระยะนี้ผมว่าน่าจะเฝ้าดูก่อนนะครับรอให้มันทำฐานอีกนิดนึง นะครับน่าจะย่ำอยู่กับที่อีกนิดนึงก่อนพักตัวอีกนิดนึงนะผมว่าน่าจะไปได้นะตัวนี้นะผมให้เป้าไว้ ประมาณในการรับก็ประมาณ5บาท70ถึง5บาท50นะครับถ้าหลุด5บาท45ก็ เนี่ยขอดูก่อน5บาท45มันก็ไม่ควรหลุดอ่ะผมว่ากรอบระยะสะสมเขาน่าจะอยู่ในช่วงนี้แหละ5บาท70เนี่ย ถึง5บาท45เนี่ยแล้วก็ ถ้าหลุดเกิน5บาท30ก็น่าจะให้คัดได้นะ ในความคิดผมถ้าสมมติว่าคุณเข้าไปเร็ว คุณเข้าช่วงนี้ย่อมาปุ๊บเนี่ยมันก็ทดสอบ7บาท3 5บาท70เนี่ยมาตลอดเลยนะแต่พวกนี้ในความคิดผมเนี่ย มันก็จะพยายามขึ้นนะแต่มันด้วย มันจะใกล้ยัง MACD ยังไม่ตัดขึ้นถ้ามันย่อลงมาแบบนี้ถ้าเราตีเส้น trend line เนี่ย มันก็จะเบรกหรือเปล่ารอให้มันเบรกถ้าเบรกขึ้นไปนี่น่าจะไปแรง นะครับ ในความคิดผมนะ แนวรับไม่รู้จะลงมาถึงหรือเปล่านะครับ ก็จะ ประมาณนี้ เนาะแนวรับก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม เนาะในโซนนี้ไม่ให้หลุดตรงนี้แหละนะครับ น่าจะไม่ให้หลุดช่วงนี้นะ เดี๋ยวขอดูดิมันไว้ที่เท่าไหร่5บาท50พอดีเป๊ะนะเดี๋ยว5บาท40นี่ก็ต้อง ลบออกไปก่อนเนาะแต่จริงๆผมชอบโซน5บาท40มากกว่า5บาท45เนี่ยกำลังชอบเลย นะเดี๋ยวผมขอตีทีหน่อยนะครับแนวรับอาจจะหลุด ลงมาลึกก็ได้ลึกก็ไม่เกิน5บาท30หรอกถ้าหลุด5บาท30ก็เลิกรอเล่นข้างล่างนะครับ ก็สรุปนะครับ รับนะครับ ที่5บาท70ถึง5บาท45นะครับ คัดนะครับ คัดผมให้5บาท30ไป นะอย่าให้หลุดนะในความคิดผมทรงมันสวยอ่ะทั้งทุก time frame มันสวยดีได้น่าจะย่อรอย่ามอีกสักนิดหนึ่ง นะครับรอทำฐานนี่น่าจะอยู่ประมาณนี้ ช่วงนี้แล้วก็เด้งขึ้นไป รอให้มันทำไฮเนี่ยให้มันเตี้ยลงกว่านี้หน่อย น่าจะไปได้ง่ายนะสำหรับตัวนี้นะก็จะประมาณนี้นะครับผม ต่อไปนะครับอีกตัวหนึ่งตัว J นะครับจริงๆผมเห็นมานานแล้วตัว J เนี่ยผมก็ลืมทำการบ้านทุกที นะครับก็ไม่ค่อยได้มาเข้ามาทำนะ J จะดูกราฟแล้วดูอะไรเงี้ยทรงมันก็โอเคนะครับผมนะจังหวะนี้ก็รอชิ้นนึงนะผมทำแนวรับไว้ซะด้วยนะ ก็ย่อลงมาเหมือนกัน นะครับ ย่อมาแต่ไม่เกินตรงนี้ก็ถือว่าลงมาปิดแก็บ เนี่ยครับ time frame เขาเนี่ย มันสวยดีนะ ถ้ามุมมองผมว่ามันสวยดีนะเหลือ5ตรงเนี้ยที่มันต้องทำแต่ผมว่าเขาไม่น่าจะหลุดช่วงนี้แหละ แต่ความคิดผมนะใครเข้าช่วงนี้ถือว่าโอเคเลย นะครับก็เดี๋ยวรอย่ออีกสักหน่อยนะผมว่ามันน่าจะลงมา มาทดสอบแนวรับตรงนี้อีกสักหน่อยนะ ในความคิดผมเผลอหลุดมาถึงนี่เลย อาจจะไม่ถึงนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะแต่ผมว่ามันอยู่ประมาณเนี้ย2 บาทได้อยู่ ถ้ามันจะลงมาจัดๆนะ แต่ถ้าดูแล้วในความคิดผมมันก็สวยดีนะถ้าเราตีแนวรับขึ้นไปอีกหน่อยนะครับ แนวรับขึ้นไปมันกระทบเส้นไหนบ้างโอ้ตรงนี้ชัดเจนเลย นะครับ2.30 บาท แต่ถ้ามันทำไส้มาลักษณะเนี้ยน่าจะอยู่ประมาณนี้ พอดีนะครับ2.40 บาทนะประมาณนี้นะสร้างแนวรับใน time frame month ไปก่อน นะครับส่วน time frame week time frame week เนี่ยก็ต้องดูนะครับว่าโอ้โหเป็นไง สวยไหมสวยนะ จุดนี้นะจุดแรกจุดนี้จุด2นะ แต่ถามว่ามันน่าจะถ้ามันขึ้นไปไม่แตะตรงเนี้ย น่าจะย่อลงมาก่อนนะครับ ย่อมาแต่ย่ออยู่ในช่วงโซนเนี่ย ในความคิดผมนี่ก็ถือว่าน่าใช้ได้แล้วนะครับแล้วเรามาดูในภาพ เนี่ยเป็นไงครับ เฮ้ยสวยดีนะตัวเนี้ยเริ่มมีความชัดเจนคือตรง1 2แล้วนะทะลุมาเลยนะพลังมันเยอะมากนะครับทะลุมาเลยแต่เวลาซึมเนี่ยก็จะค่อยๆซึมนะยังมีเวลา โอกาสที่จะถอนตัวยังมีเวลานะครับแต่ถ้าเวลามันพุ่งเนี่ย พุ่งแรงเลยนะครับสำหรับ J เนาะ ในความคิดผม RSI เขาก็อยู่ที่ แป๊บนึงนะครับ RSI เขาอยู่ที่นะครับ Frame Week 60 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ MACD ก็ยังตัดลงกำลังงัดขึ้นมานะครับถ้าเราใช้ MACD ในการเข้าดูนะ ในการเข้าหุ้นนะครับ โอ้โห ทำไมมันสวยขนาดนี้เนี่ย ชัดเจนเลยนะครับเรามาตีแนวต้านเลยดีกว่านะพอเห็นแนวต้านแล้วก็ต้องตี นะแนวต้านแรกผ่านไปแล้วนะครับ นะตรงนี้ผ่านไปปึ๊บ แล้วก็แนวต้านต่อไปนะครับที่เขาต้องตีให้ได้คือแนวต้านนี้อ่ะ คร่าวๆแล้วแนวต้าน ชัดเจนคือการกลับตัวคือตรงนี้เลย นะครับ เดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อนเดี๋ยวงง นะตัวนี้ใช้ได้เลย 3.46 คือเป้าหมายของเรา นะครับเป้าหมายแรกคือ 3.32 มั้งนะขอดูก่อน 3.32 3.36 อันนี้ใหญ่ยาวกว่า 3.32 อันนี้ 3.32 เหมือนกันคือเป้าของเขาแหละอันนี้ชัดเจนนะครับอันนี้ถ้าเป็นแนวรับเนี่ยผมว่าเราควรที่จะยกมาเล่นตรงนี้ถ้าเป็น time frame นี้นะ ถ้ามันไม่ย่อหรือเกินไปก็ประมาณนี้2บาท78นี่ก็ถือว่าโอ้โห ขึ้นไปสูงแล้วนะใครที่เข้าช่วงนี้ได้ถือว่าสุดยอดเลยนะใครที่เข้าช่วงนี้ได้เนี่ยแจ่มเลย นะครับแจ่มเลย RSI เขาเริ่มถึง overbought แล้วนะ พอถึง overbought ลักษณะหุ้นพวกนี้จะย่อลงมาแล้วก็เนี่ย ผมว่ามันไม่หลุดตรงนี้แล้วแหละ หลุดโซนนี้ถ้าหลุดโซนนี้ก็ไปรอรับตรงเส้นนี้เลย นะครับผมในความคิดผมนะ ชัดเจนนะสัญญาณชัดเจนแล้วว่ามีการมีแรงขึ้นไปแล้ว นะครับเผลอๆอาจจะไปแตะตรงนี้ก่อนเลยก็ได้ ก็ต้องย่อลงมานะครับเราค่อยมาเล่นโซนนี้กัน เนาะแต่ถ้ามันไม่ขึ้นนะ ถ้าแผนเกมรับของผมเนี่ยผมว่ามันเราน่าจะเข้า safe safe ก็คือช่วงนี้นะครับ ก็ cut ที่2.78 บาท นะครับแล้วก็ค่อยมาถ้ามันหลุดจริงก็ค่อยมาเล่นโซนล่างนะครับแต่ถ้ามันไม่หลุดนะมันแตะขึ้นมาตรงนี้ชัดเจนเลย นะครับถ้าแตะปุ๊บแล้วก็ย่อลงมาเนี่ยเตรียมตัวครับ เตรียมตัวให้เขาสร้างฐานแล้วก็เขาจะไปแตะนี้แน่นอนนะครับเป้าตอนนี้เป้าตรงนี้ช่วงนี้กับช่วงนี้มันก็เหลือประมาณ26 จุดนะ26 จุดนะ ก็คือขึ้นทีละ2ใช่ไหมมันก็เหลือแค่13 จุดที่เขาจะทำขึ้นไปถ้าเขาชัดเจนตรงนี้ได้แล้วเขาก็ย่อลงมาเนี่ย พักฐานเนี่ยในช่วงเนี้ยแล้วก็ขึ้นไปเนี่ยถือว่าโอเคเลยนะครับสำหรับหุ้น J นะ ประมาณนี้นะแนวรับในช่วงนี้เดี๋ยวผมขอสร้างแนวรับ ในช่วงนี้ก่อน ถ้าเราจะเข้าเลย แนวรับแรกก็คือ นี่เลยจุดนี้สำคัญ นี่เลยจุดนี้สำคัญนะครับ น่าจะเป็นอยู่ช่วงนี้แหละนะ2.92 บาท นะครับ นะเดี๋ยวผมให้ แนวรับ3 บาท ประมาณนี้นะครับ ก็อย่าให้หลุด เส้นนี้ขึ้นมาเฉย ตีเยอะจัดนะครับ เดี๋ยวลบไปก่อน นี่ไป2.80 บาทแนวรับสุดท้าย ในกรอบนี้หรืออาจจะเป็นกรอบนี้อะไร ประมาณนี้ นะครับ ก็ สรุปนะครับ ตอนนี้มันขึ้นไป3.20 บาทนะรอย่อไหม รับนะครับ ถ้าขึ้นไปช่วงนี้นะ ถ้าขึ้นไปตรงนี้ก็รอย่อที่ประมาณ3.14 บาทถึง3 บาท นะครับแต่ถ้ายังไม่ขึ้นไปเนี่ยก็รอรับที่3 บาท 3.02 ถึง 2.92 คัดนะครับ2.80 บาท นะในกรอบนี้ก่อนนะเราเล่นในกรอบนี้ก่อนนะในชุดนี้ก่อนนะครับไม่ได้ว่าให้เล่นในช่วงถ้าจริงๆถ้ารับลึกจริงๆอะผมว่าควรรับตรงช่วงเนี้ย นะครับถ้ามันย่อลงมาจริงๆอะนะครับ เราควรรับในช่วงนี้นะแต่ผมก็คิดในด้านนี้ว่า มันมีความชัดเจนแล้วว่ามันจะขึ้นแล้วนะครับใน time frame day นะครับถ้าไอ้นมัน overbought ด้วย overbought เนี่ยถ้าขึ้นมันไปขึ้นไปแตะจริงเนี่ยเดี๋ยวมันก็ย่อลงตรงนี้เราอาจจะรอรับช่วงนี้ก็ได้ โซนนี้นะอย่าให้หลุด2.80 บาทถ้าหลุดไปค่อยมารับตรงนี้ครับก่อน ค่อยมาเล่นตรงนี้รอให้มันย้อนกลับขึ้นไปก่อนนะครับผมก็จะประมาณนี้นะสำหรับตัว J นะต่อไปก็ ตัวสุดท้ายนะครับ KIAT นะ KIAT นะครับ KIAT นี่ก็เข้าสแกนผมบ่อยแล้วนะผมก็ดูกราฟเขาบ่อยเนี่ย ผมตั้งแนวรับแนวต้านไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเขาอาจจะขึ้นไปปิดแก็บแล้วแล้วก็ย่อลงมาหุ้นที่มันปิดแก็บแล้วย่อลงมาเนี่ยมันชัดเจนเลยนิดหนังในความคิดผมนะคือมันชัดเจนคือว่ามันจะร่วง นะครับมันจะลงมาก่อนนะครับก่อนที่มันจะทำขึ้นไปใหม่ นะชัดเจนใน time frame มันนะ อ่ะฮะอ่ะฮะ time frame มันเป็นไงโหหุ้นที่ขึ้นมาตั้งแต่กี่บาทเนี่ยเดี๋ยวผมขอดู ก่อนนะ โอ้โหร่วงมาตั้งโอ้โห โหดเหมือนกันนะตัวนี้โหมีอะไรเนี่ย เคยขึ้นไปสูงสุดอยู่ที่22 บาท 24 25มาเลย โอ้โห ร่วงมานี่จนโซนสุดท้ายแล้วมั้ง นะถ้าหลุดจากนี้ไปก็ไม่ต้องพูดกันแล้วนะครับสำหรับตัวนี้แต่ถามว่าสวยไหม สวยตรงที่มันมี1นะครับเกินมาแล้วอันนี้น่าจะทำฐานช่วงนี้แล้วก็น่าจะอยู่ในช่วงนี้แหละ ไม่น่าจะหลุดในช่วงลงไปช่วงนี้แหละนะครับ น่าจะใช้ได้อยู่นะถ้าจะยังเล่นกรอบระยะสั้นเนี่ยก็ยังพอเล่นได้นะครับสำหรับตัวนี้นะ ก็ ดูใน time frame week ก็ สร้างฐานสร้างเกมรับไว้แล้ว สร้างฐานรับไปแล้วนะครับสำหรับหุ้นตัวนี้นะ สร้างฐานรับไปแล้วเนี่ย สร้างไว้แล้วนะครับแล้วก็มีสัญญาณที่ชัดเจนแต่ไม่ให้ไปนะยังให้ย่อลงมาก่อน นะครับบางทีอาจจะ ทิ่มหลุดลงมาแต่ไม่เกินตรงนี้หรอก ในความคิดผมนะ ตัวนี้นะ time frame day time frame day เป็นยังไง โอ้โหยกฐานไปเรื่อยเจอแล้วครับ ตรงนี้ยกขึ้นมา EMA 10 วัน นะครับ ยกขึ้นมาแล้วต้านนี้โอ้โห สร้างแนวรับในกรอบนี้ก่อนเลย นี่เลย 0.59 รับถึงนี่ 0.57 เข้าได้เลยไหมผมว่าถ้าเราจะรับเนี่ยผมว่าเล่นในกรอบเนี้ยยังได้อยู่ นะครับประมาณ เดี๋ยวรับเยอะไป เนี่ย ผมว่าน่าจะรอรับอยู่ที่ 0.55 ถึง 0.59 สรุปนะครับรับนะครับ 0.59 ถึง 0.55 นะครับ คัดนะครับ 0.53 นะครับ ในความคิดผมนะ ส่วน ARHI นี่ก็โอเค กลางๆเริ่มมีคนลงเข้ามานิดๆนะครับ MACD เริ่มจะตัด เดี๋ยวรอย่อ น่าจะย่ออยู่นะ น่าจะย่อลงมารับก่อนนะครับ ก่อนที่ก็จะทำขึ้นไปนะครับสำหรับ KIAT ก็จะประมาณนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยครับ อย่าลืมติดตามช่อง เพจด้วยนะครับ เพจ After Mao ครับ เพื่อนนักลงทุนนะ มาเป็นเพื่อนกันนะครับ ผมสำหรับนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ